นี่จะ พามากินไอ้ยำบักม่วงนะครับนี่ครับ สดๆจากต้นเลยครับ เด็ด ก็จะฝานก่อนครับฝานเปียกก่อน นี่ครับสดๆจากต้นครับเบิ่งยางใหญ่ปอกๆฝานเปียกก่อนครับ ยำแซ่บๆ หน่วยเดียวก็พอละ กินบ่เบิดดอกผู้เดียว เอาส่ำนี้แหละเนาะบ่ต้องเอาหลายดอกหน่วยเดียวก็พอ พอกินแซ่บ ใส่หอมแดงครับ หอมแดงหอมแดงซอยไว้แล้ว ผมซอยไว้แล้วนะครับ น้ำ น้ำตาลครับบ่มีน้ำเชื่อมก็ใส่น้ำตาลเอา นี่ครับใส่น้ำตาลไปเลย ซื้อไอ้ถั่วถั่วดินมา ถั่วดิน ถั่วดินครับ ถั่วดินเนี่ยใส่ทีหลังก็ได้เอาไว้โรยแต่ผมใส่ก่อนเลย ใส่งานหนึ่ง ที่เด็ดเลยครับ คือปลาป่น ยำมะม่วงผมใส่ปลาป่นนำครับปลาแห้งเราก็เอาไปสับ นี่ครับ ปลาแห้งก็เอาไปสับ พริกป่น พริกป่น ใส่พริกป่นบ่ต้องใส่หลายครับเดี๋ยวแสบท้องกินบ่ได้เผ็ด ก็น้ำปลาร้าจักหน่อยครับ ยำนี่ผมใส่น้ำปลาร้าหน่อยนะครับ อ่าน้ำปลาร้า มดก็เริ่มมาแล้ว น้ำปลาน้อยเดียวพอบ่ต้องหลายเค็มน้ำปลาร้าเค็มแล้ว ก็ คนเลยครับ อืม ลงมาคนข้างล่างกันครับ มาครับแล้วแล้วบัด เทใส่จานเลยบัด เทใส่จานเลยเด้อ ตาแซ่บบ่ อืมเอาถั่วดินโรยหน้าบัดเดี๋ยวนี้ ถั่วดินโรยหน้า อืม ซิมกันครับ ซิมเบิ่งโอ้ยเหี่ย อืม อืมหอมหอมปลาย่าง อืม สุดแซ่บ มาเด้อครับมาเด้อ อืม มะม่วงบ่ค่อยเปรี้ยวครับมะม่วง พอดีกินพอดียำ ผสม ขึ้นไปขนาดมะม่วงบ่แก่เด้อ มะม่วงเพิ่งสิเข้าแก่น อืม ให้พริกหน่อยเดียวก็เผ็ด พริกเผ็ด กินอ่างมันครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อนะครับเด้อ กินจะข้าวกัน